เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลุงผมอยากเกาะลุงดังอ่ะผมแบบคลิปไม่ดังอ่ะ
ไม่ใช่ลุงพลนะลูกจะมาขอลุงพลดัง ลุงไม่ใช่ลุงพลแล้วลุงโจ๊ะๆเลยนี่
เฮ้ย
โอ้ยโจโจ
มีมีมีหลายคนถามว่าเวลาลุงขายเนี่ยลุงเมาหรือเปล่ามีคนหลายคนถาม
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับผม ซึ่งแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาเที่ยวเดอะมอลล์บางกะปินะครับแต่วันนี้เรามาทำอะไรกัน
กินอาหารกัน
ได้ครับผมวันนี้เราจะไปกินส้มตำโจ๊ะๆกันครับ จะไปเกาะโจ๊ะๆดังเหมือนเดิมนะครับ ช่องเราไม่มีอะไรมากครับ แค่เกาะคนอื่นดังไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราก็ดังไปเรื่อยๆนะครับ ใช่ครับผม แต่ว่า <coughs> นั่นแหละ ตามนั้นแหละ ก็เดี๋ยวไปเราชมกันเลยว่ามันจะหา มันจะปั่นถึงแค่ไหน ว่าลุงแกจะเป็นยังไงนะครับ เพื่อนๆรู้จักส้มตำโจ๊ะๆกันแล้วใช่ไหมล่ะ รู้ไหมผมรู้ ผมรู้ว่ารู้จักไปครับผมไป
Yeah, some days I feel unfazed, like when I'm with my friends with a cup raised. Come Monday, I got a gun raised. Suicidal, do or die until hump day. Then I go right back at it like an automatic. More drinks, more songs, more beats to rap. I need a shrink, I'm gone. More time keeps passing. No watch, no thoughts at all. Just a hat, new era. Rep my P's and those O's. Need a Phillies with the orange and black to feel.
ตอนนี้นะครับทุกคนผมได้อยู่ที่ร้านเนี่ย นี่ร้านนี้เลย นี่ร้านนี้เลย ร้านเนี้ยแหละ
โจ
คือวันนี้แบบพิเศษมากเลยครับ รายการนี้ปกติมามีผมคนเดียวใช่ป่ะรายการอร่อยเกินเนี่ยมีผมคนเดียว นี่มีนี่มาก็พิเศษแล้ว พิเศษกว่าเดิมก็คือมีนู่นอีกมาเลยครับ
รายมีพิเศษ มาเลยครับพี่มาเลยครับ
<laughs> มา นี่ฮะคนนี้ฮะแขกรับเชิญพิเศษนะผม
เอาละครับผมกราบสวัสดี
ใครฮะ
จ้าสวัสดี
สวีดัสคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับผมก็วันนี้อยู่อยู่ช่อง nankhung official นะครับผมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ใจเย็นใจเย็น เราเรามาปล้นช่องเขาครับ
โอเคครับวันนี้ยังไงครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับผู้ชมไปแล้วครับผม
เฮ้ยไม่ไม่ได้ไม่
เอา
เดี๋ยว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 
ได้ไม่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 ได้
เฮ้ย
เอาไปกินส้มตำก่อน
วัน วันนี้เรามาที่ ที่ไหนฮะ
ส้มตำร้านน้องรีจ้อยครับ
โอ้โห
อย่าลืมอย่าลืมชื่อชื่อชื่อนี้
โจโจ
โจโจ โอเค
ไปครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันว่าว่าบรรยากาศจะเป็นไงนะการกินนะครับแล้วจะปั่นขนาดไหนครับผมไปดูกันครับไป
อ่า
ครับอยากกินไก่ย่างครับ อันนี้ไก่ไก่ย่างแบบอันอันเดียวกับ
เนื้อย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่างร้านเดียวกับร้านนี้หรือเปล่าครับ ร้านเดียวกันไหมครับอันนี้ขอขอเข้าไปคุยข้างในได้ไหมครับ
อันนี้กองเงินหลัง ข้างใน
อ๋ออัน
แม่แม่อยู่ทางนี้
อันนี้โหผมร้านนี้ดังไหมครับ
หนูว่าดังนะ
ดังครับดัง ดังเลย ดังอย่างนี้เลย
ไม่
จ้า
อันอันนี้เป็นร้านเปิดใหม่ใช่ไหมครับร้านเก่าอยู่ตรงไหน
ร้านเก่าอยู่หน้าคอนโดลุมพินี
โอ้โหแสดงว่าผมไปผมไปร้านเก่ามาผมไปถามรู้จักส้มตำโจ๊ะโจ๊ไหมเขาไม่รู้จักสักคนเลยครับ
อ๋อ
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
จ้าลุง
และนี่ไก่โจ๊ะโจ๊ะ
ไก่โจโจหมูโจโจ
ไก่
<laughs> คนย่างเขาโจโจนะลูก อ๋อ หนูไปร้านเก่ามาเหรอ
ใช่ไปร้านเก่ามาตามจี
ย้าย
พี เอส ไปครับ
อ๋อย้ายมาสองจะเข้าสองเดือนแล้วลูก
ก็ไม่เจอ อ๋อย้ายมาเข้าสองเดือนแล้ว
จ้า
อันนี้เวลาสั่งเวลาสั่งไก่ก็คือจะเป็นไก่ร้านนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดสั่งไก่ร้านนู้นก็
แม่เป็นแฟนโจโจ
อ๋อแม่เป็นแฟนโจโจ้
<laughs>
แล้วแม่กินโจโจ้ทุกวันไหมครับ
ไม่ได้กินลูก
แม่ไม่กินโจโจ้
<laughs> นี่
นะแม่แม่มีลูกชื่อชื่ออะไรรีจอย
รีจอย จ้ะ
วีจอย วีร้อย
รี
รีจอย
จ้ะ
อ๋อ
มีคนเดียวนะลูก
รีจอยคืออะไรครับ
รีจอยยาสระผม
อ๋อลาโซรีจอย
<laughs> ถูกไหมล่ะ ตอนตอนคลอดเขาเขาไม่มีผมแม่ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร
อ๋อ ก็เลยตั้งชื่อรีจอย ห้าสี่ครับ
แม่เลยเอาเคส
ไปนั่งโต๊ะไปไป
ไปนั่งโต๊ะก่อนลูก
เออไปนั่งโต๊ะไป
แม่เลยเอาเคสเป็นรีจอย
อ๋อเฮ้ยผมผมอยากชิมอ่ะชิมได้ไหมครับ
ผม หนูอยากซิมเหรอลูก
เราไปนั่งก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมเพื่อน
อร่อยไหมลูก
อร่อยครับ
<laughs> นู่นไปหาพ่อนู่น
อร่อยมากครับ มาครับ อร่อย โลครับขอโทษครับ เขาไปใคร
อะไรไหม
มาสี่ห้าสี่ห้าสี่ เฮ้ยครับ
เจ๊
เอ้ยเอ้ยเอ้ย ลุงผมเข้ามาได้ไหมเนี่ย
ก็ได้เลยครับมาเลยบุกเข้ามาเลย
อยากกินอยากกินอ่ะ อยากกินอ่ะอันเนี้ย
เลือกกินจะเจอ
น้ำอะไรอ่ะ
กินอ่ะ
พ่อนี่น้ำอะไรอ่ะ
น้ำส้มตำ
โอ้อร่อยเลย
เอาเข้ามุมนี้ลูก
อุ้ย
เทพริกละ
คืออันอันนี้ให้ผมกินหมดเลย
ใช่เดี๋ยวเทพริกลูกไปเข้ามุมนี้นะครับถ่ายคลิป
อ๋อตากล้องอยู่นู้นแล้วผมอยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม จุงมีตำส้มตำแบบไม่อร่อยบ้างไหม
ไม่รู้อ่ะไม่เผ็ดนี่
ไม่อ๋อไม่เผ็ดเหรอนึกว่านึกว่าไม่อร่อย
ไม่มีไม่เผ็ดไม่มีเขาไม่ขาย
นี่นี่นี่น้ำตาลหรือเปล่าครับเนี่ย
คือรส
ผม
บอกตรงเลย
ร่วงแน่เลย
เนี่ยมันก็ตีมันตีแล้วน้ำตาลครับบอกตรงเลยทีละน้อย
เอาหวานกินแน่เลย
จ้า
เจอ
ลุงอันนี้น้ำอะไรอ่ะกินหน่อยเลย
น้ำมะนาวกินไหมอ่ะรอไหม
ตาย
ตายเลย พ่อแข่งกับผมใครเสียงดังกว่ากันเอาไหม
ยอมแพ้มึงลุงแก่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลุงลุงเพื่อนผมดูดู
ใครเต้น ไอ้คนเต้น ไอ้หมดเต้นเอา
ลุงดูดูเพื่อนผมมัน
แน่ลงเดี๋ยวผมผมผมโจ๊ะโจ๊ะดังๆให้เลยอ่ะ
จัดให้เลย
พ่อเดี๋ยวผมโจ๊ะดังให้เลยนะ
ได้เลย
ได้เลยเนาะ
จ้า
ลุงลูกค้าลุงค้าลูกค้ามีแบบโมโหแล้วมาตีหัวอะไรบ้างไหม
ไม่มี
ไม่มี
มีเลย
มีแต่
ทำคลิปจะตายที่พวกทำคลิปเลย
โห
เลยเลย แล้วคนไหนจันคนไหน
เบอร์สี่สิบเจ็ดครับ
ไอ้เต้นด้วยเหรอ
ลุงลุงเต้นเป็นปะ ลุงเต้นเป็นไหมครับ
แก่แล้วลุงแก่แล้วเดี๋ยวก็จัดให้ลุง
โหน้ำอะไรพ่อ
ลุงผมอยากเกาะลุงดังผมแบบคลิปไม่ดังอ่ะ
ไม่ใช่ลุงพลแล้วลูกจะมาเกาะลุงพลดัง ผมไม่ใช่ลุงพลแล้วลุงโจ๊ะๆเลยนี่
เฮ้ย
โอ้ย
มึงเอาสากไว้นี่ไม่ใช่ลุงพลนะ
โอ้
จะเกาะลุงดังไม่ใช่ลุงพลด้วย โทษโทษ
พ่อได้พริกหมดไปกี่บาทเนี่ย
สองร้อยโลอ่ะ
สองร้อยโลเหรอ
ทำทำด้วยเอาเต้นมาเข้ามาใครจะ
สองร้อยโลสองบาท
ทำไมวะทำไมสองบาทวะ
ส่งไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปจองตามเทตามเทเทตามเทเทเทพูดดีรู้แล้วนะ พูดดีพูดดีมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเมาอย่างนั้นมันเป็นเพราะควันใช่ไหมมันเป็นเพราะควันใช่ไหมจังหวะมันทำถูกใจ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 
ไม่ใช่ลุงพลเลยเกาะกูดังไม่ได้เลยเว้ย
เก็บทรงไม่ได้ ยังไงอะเดินเดินหน้าเดินหน้าเดินขวาเดินซ้ายไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนมันไปเอาไปลงกลุ่มได้เดี๋ยวอายจะโดนหาว่าคอเดี๋ยวรอกันตาย ต้องขายเสียดายงานต่างสเตย์
อะไรอ่ะ
ไปไปมึงไปทางหน่อย
เป็นยังไงมันเป็นยังไงทำไมมันเมาอย่างนี้ทำไมมันเมาทำไมมันเมาโดนไปสองสาม
ไอ้หรอ
โอ้ย
โอ้ย
เจ้า
เจอ
จริงเหรอลุง
หนึ่งสองสามเจอ เจอเจอ เข้าไปเข้าไปที่ดูแจกเข้ามาเขาได้ลองที่ลองมา
ไปไปไป
ได้ได้สามคนแล้วลูก เร็ว
ลูก
กระดาษลูกกระดาษกระดาษเร็วกระดาษ มาเร็วเข้ามาได้กลัวอะไร
ว่าอายุหน่อยครับ โอ้
เจอเจอเจอไม่ให้ผู้ชายหล่อแล้วมึงเอาอย่างนี้เลยเหรอมึงบริการเลย เวลาคนแก่มาทำมึงเห็นทำบริการอย่างนี้เลยพวกลูกค้าไม่เห็นบริการอย่างนี้เลย โจ๊ะ เจอ ขอบ้านในลูกสนุกสนานด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
เออไม่ไม่ ไม่ไม่กินเหรอ ไม่กินเหรอ
ลุงบ้านมันก็เยอะลูกเข้ามาครับที่เด็ดสุขบ้านมาเลย เท่าไหร่ไม่รู้ พูดมาเลยตรงๆมาเลยไม่ต้องอ้อมค้อม
เจอเจอ
เจอพูดทำไมค่อยจังเมื่อกี้
เจอ
กี่ที
เจอ
ขอบคุณมากสนุกสนานด้วยกันลูกขอบคุณมากนะครับ เมาเลยเอ้ย
ก่อน
เอาไมค์ก่อนด้วยเหรอ
รอ โจเปล่าโจเปล่า
โจ โจ
โจ
เฮ้ยสั่งน้ำแข็งเพิ่มดิ ตอนนี้นะเพื่อนๆเราอยู่กับนันคุงนะครับ นี่เรามากิน ใช้สีหมี่เกี๊ยวนะครับ
เฮ้ยใช่
สาขาไหนครับเนี่ย
ไม่ถูกดิ
สาขาไหนครับเนี่ย
มาโจโจไปเมื่อกี้บอกเลยมึนหัวเลยแสบท้องเลย กินไก่แล้วกัน มารีวิวเลยมึงอะรีวิวเลย
มาผมเลยไม่รู้ก่อนเลยว่า โค้ชไม่ได้จ่ายผมนะแต่ว่าเห็นนะผม โค้ช
ห้าสิบห้าไหมครับ อะไรครับ
ห้าสี่ครับ
ห้าสิบสี่ครับ
ห้าสี่ครับ
<laughs>
อะไรเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูว่าอยู่อะไรว่ามันรอจะบอกจะบอก
ไม่ใช่ เป็นไงบ้าง ลองชิมลองชิม
เดี๋ยวไม่ยังไม่ยังไม่ได้รีวิวนะแต่ว่าของของกินจะหมดแล้ว
ไม่ไม่ไม่รู้อะรีวิวอะไรไม่รู้อะ คืออันเนี้ยคืออะไรไม่รู้อะส้มตำอะอันนี้ก็ส้มตำอันนี้ก็ส้มตำ
เออ
เออมันคืออะไรก็ไม่รู้ ลองชิมดิชิมดิ
คือแบบมัน
โอ้ โห ยอด
โอ้
อืม
บอกความรู้สึกหน่อยครับเป็นไง
อืม โอ้รสชาติกำลังดีนะ
เออ
โจ๊ะโจ๊ะเลย
พี่นันลองพี่ พี่นันลอง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ตำไทยเลยพี่
โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองคอหมูย่างกันนะฮะกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านนะฮะบอกเลยว่า ไม่รู้ว่าจะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> กดอ่านยัง
ไปกินคอหมูย่างเฉยเลย
เอ้าใจเย็นสิต้องไปทีละสเต็ป
ให้ดูพี่ให้กล้องดูให้กล้องดู
เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
ก็ดู
ชัดเกิน หมู แป๊บครับยังไม่ได้รสชาติ อ่า ผมว่ารสชาติมันก็ เป็นหมูอะครับ
ไม่ไก่เหรอพี่
เราเล่นเราเล่นอร่อยครับ
ผมขอลองหน่อยผมขอลองหมูหน่อยผมขอลองหมูหน่อย
ลองครับลอง
คือไอ้ ไอ้ไปกินส้มตำ
ไม่อยากกินหมูไหม
ไปกินส้มตำ
พี่มาพี่หนึ่งมาพี่หนึ่งมาเพราะว่ากล้องมันตั้งอยู่นี่แล้วมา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 นี่เลย
ผมจะลองหมูกับ กุ้งกุ้งสดดูนะครับ
เอาไปเอานี่มาก็ได้
ก็คือตาของผมแล้วนะครับมันจะมานี้นะฮะ
พี่หนึ่งนะครับ
อันนี้คือตำอะไรนะ ปูปลาร้าปะ
อันนี้ตำปูปลาร้า
กลางเลยแหละ
เราลองตำปูปลาร้ากันนะครับ แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวผมลองตำไทยนะฮะ
โอเค
ส้มตำโจ๊ะโจ๊ะ
ลองดูนะครับผม
โจ๊ะโจ๊ะอยู่อ่ะ
อะไรเนี่ย คือ
กันวะ
<laughs> ปลาร้านะครับลองดูนะ อืม
อืม ต้องบอกว่า รสรสชาติแบบ
จีจานมากครับผมสมมาเป็นโจโจมากครับ
เผ็ดสัสๆอะแบบ
ปลาร้านี่นำมาเลย สุดยอดอันนี้อะไรนะตำกุ้งสดใช่ไหม
ตำกุ้งสด
อ้าวหกซะแล้ว
กินเลยกินเลย
อร่อยครับ
นอน
ไม่เห็นไม่เห็น
อย่าไปกวนลุงอ่ะครับแต่ลุงเขายุ่งอ่ะกวนไม่ได้เลย เสียเป็ด
กินกันก่อนไหม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปลั่นในร้านลุงเอาแล้วกัน กวนแล้ว
โจ๊ะโจ๊ะ
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปลั่นกันนะครับผม
Let's go
โจ๊ะโจ๊ะ พ่อทำอะไรอ่ะ กินไก่เหรอ อร่อยไหมครับ
โจ๊ะโจ๊ะสั่งอะไรก็อร่อย มึงสั่งอะไรได้เก่าสองแม่ได้เก่าสามแม่ได้เก่าโจ๊ะโจ๊ะแล้วมึง เป๊ปซี่ไม่ไม่เผ็ด <laughs> กับน้ำเปล่าไก่ย่างไม่เผ็ดโจ๊ะ เขาให้มุกมาใหม่
ผมขอจะโจ๊ะดังๆหน่อยพ่อ
โจ๊ะแล้วกูโจ๊ะไงแล้วกูข้าวแล้วโจ๊ะโจ๊ะแล้ว
อย่างนี้อย่างนี้พ่อโจ๊ะโจ๊ะ
เขาด่ากูแล้วนี่ โจ๊ะโจ๊ะพอแล้วกินข้าวแล้ว
พ่อผมไม่กลัวแล้วผมไปแล้ว
เขา
โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ ขอโทษครับขอโทษครับ
นี่นี่
ไม่ใช่เหรอ
เอาเอาไม่ใช่นี่แหละนี่แหละไอ้คนนี้แหละคนนี้
เอาคนนี้เหรอ
คนนี้แหละ แตงโมอ่ะลุงชื่อแตงโมอ่ะ
เอ้ยตายนู่น
นี่แตงโมคือใคร
สวย
แตงแตงโมคือใคร
นี่คนสวย
ลูกสาวอ่ะ
ลูกสาวเอาลูกสาวโต
ขอขอ
ขอเลยไปเลยขอมาเลยพูดตรงไปเลย
ลุงลูกสาวลุงสวยอ่ะ
สวยคนไหนสวย
คนเนี้ยสวย
สบายสวยไปคุยมันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุยกันอยู่คุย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 มาเลย
คุยลูกสาวพี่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 นันมาคุยลูกสาวพี่
อะไรนะ
พี่เอาใหม่นะ
เอาเอา
พี่ดีใจอยู่โน่นหนูไม่ใช่
ชื่อชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อบุษวาค่ะ
อ๋อพอดีว่าทีมงานผมชอบอะครับผม เออไม่ไม่ทราบว่ามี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 คนคุย
ไม่มีค่ะ
โอ้ยโสดโสดใช่ไหมครับ
โสดค่ะ
อ๋อเราเราเราสนใจทีมงานผมไหมสนใจคนไหนหรือเปล่าครับ
รอหมดนั่นเลยค่ะ
ฮะ
รอหมดเลย
โอ้ลองลองหมดเลย
ใช่
โอ้
นั่น พี่นั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยคนนี้
ตายแล้วเลย
รู้สึก
แป๊บนึงขอไอจีด้วยพี่ไอจีด้วย
ไอจี
ไม่ได้เรียนจริงค่ะ
ไม่เล่นไอจีไม่เล่นไอจีเดี๋ยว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 เฟซอ่ะมีมีเฟซหรือเปล่า
มีเฟซเป็นภาษามอญนะคะเพราะว่าหนูเป็นคนมอญ
อ๋อเป็นภาษามอญ ใช่คุยคุยคุยกับเขารู้เรื่องไหม
ภาษามอญเป็นสาวมอญ
คืออะไรภาษามอญคืออะไรอ่ะ ภาษามอญคืออะไร
อาหนูจะพูดว่าไงดีอะหนูก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน
ไม่ภาษาภาษามอญไม่ใช่ภาษาไทย
ไม่ใช่ภาษาไทยค่ะ
คือเป็นประเทศมอญ
เป็นประเทศมอญค่ะ
มามอญคือประเทศอะไร
พม่า
เฮ้ย
ต้องเป็นย่างกุ้งอะค่ะ
เฮ้ยเอาดีๆเอาดี
ถือถือถือคุยมึงถือคุยกันเองเลยดีกว่า กลับกลับ
ล็อกตัวไว้ นิ่งทำไม
มีอะไรจะทำอีกไหมหนูไปทำงานแล้ว
เออขัดความสุขเขาทำงานอยู่เนี่ย
ผมว่าผมไปถามพ่อเขาดีกว่าครับ
นี่ค่ะพ่ออยู่
ๆเรากินข้าว
นี่พี่ดีใจ
ผมจะไปถามพ่อเขาผมจะไปกวนพ่อไปถามพ่อผมอยากรู้ว่าร้านเนี้ยตั้งขึ้นมานานหรือยังครับ
สี่สิบปีละ
ฮะ
ลุงมันกวนลุงอ่ะผมไม่ยอม
สี่สิบปีแล้วเหรอ
ผมกวนลุงอ่ะ
แล้วพ่อคิดไงถึงจะตั้งร้านนี้ขึ้นมา ตอนแรกตั้งที่ไหนครับคุณบี
ร้านนู้นร้านแรก
อ๋อร้านแรก ตอนแรกคนเยอะไหมพ่อ
เยอะ
เยอะมากเลยเหรอ
แต่มาตุ่มมาสามสี
อ๋อ หลังจากที่คนเยอะก็มียูทูบเบอร์เข้ามาเยอะๆใช่ไหมครับ
ถามถามเหนื่อยเหนื่อยหรือเปล่าครับ
เนี่ยผมมาคุยอย่างนี้เนี่ย จริงก็อยากไล่ไปไกลๆใช่ไหมลุงไม่ต้องไปทีนะ
เออต้องบอกงี้
แต่จริงลูกแต่ก่อนสมัยก่อนไม่มีอย่างนี้นะเมื่อก่อนมันละครึ่งลูก
คือผมอยากถามว่า อ่าลุงใช้อะไรทำครับทำไมอร่อยมากเลยอ่ะ
ขี้หม่องแต่ก่อนไม่มีอย่างนี้นะแต่ก่อนสมัยก่อนไม่ พริกวันละไก่วันละครึ่งสามไม้เมื่อก่อนบนครึ่งลูก
โอ้
อย่าขี้เกียจลูกพยายามที่ไหนสำเร็จที่นั่นอย่าขี้เกียจลูก
โจ๊ะเลยอ่ะ
โจ๊ะเลย
โจ๊ะเลยมันก็โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะเลยใช่ไหม
เงินไม่มาหาเงินไม่มาหาเราเราไปหาเงินนะลูก
ใช่
ต้อง take care เขาเขาว่าไม่อร่อยเราปรับปรุงตัวไปเรื่อย
เพราะลูกค้าคือพระเจ้าใช่ไหมพ่อ
ใช่
ก็คือมีแฟนเป็นลูกสาวลุงก็คือได้เงินเลย
เดี๋ยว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 
ลูกสาวห่วง
ใคร
แต่แต่ก็เกิดมาเพราะสลมสีลูก
อืม
มะตูม
พ่อถ้ามีคนแบบไม่มีเงินมากินเนี่ยเป็นไง
ได้ขอกินเลยขอกินได้ลูกขอกินได้
ขอกินฟรี
ขอขอขอกินได้ขอกินได้พูดตรงๆเอาไปขอกินกินได้ ไม่ใช่จะใจดำขอกินเลยบอกว่าขอกินโอเคกูแต่ก่อนกูเป็นแบบมึงก็ได้ห้าบาทกันกับแฟนนี่ ขอน้ำปลาครับจ้ำกินลูกสมัยก่อนนะ
มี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 หลายคนถามว่าเวลาลุงขายเนี่ยลุงเมาหรือเปล่ามีคน
ก็แล้วแต่น่ะลูกคน
โอ้โหดู reaction หน่อย
ใครใครเป็นคนคุมเพจอะลุง
ไอ้จอย
จอยพ่อถามว่าพ่อเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
ร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ด
แต่ได้เมียน้องคาย
เจ็ดสิบสี่นั่งไหนคะเจ็ดสิบสี่
จอมลุกขึ้นเลย
พ่อขึ้นมากรุงเทพเพื่อขายที่นี่
ไม่ใช่ อยู่สวนจักรเป็นเด็กเป็นลูกน้องเขาเป็นส่งน้องแข็งมาก่อน ส่งมาแล้วก็มาเจอแม่จอยก็ไป คุยมาไปคุยมานะ
เจ็ดสิบสี่นั่งไหน มีอะไรจะถามหนูอีกไหมไม่มีอะไรแล้วเหรอ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยเหรอ
โจ๊ะโจ๊ะ
เจ๊ เจ๊ พ่อโจโจลูกเจ๊เจ๊ไง
ไปแล้วกลัว
เดี๋ยวพ่อกินข้าวให้หน่อยแล้วเดี๋ยวพ่อไปทำงานต่อใช่ไหม
ใช่
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับโจ๊ะโจ๊ะพ่อทุกคนเนี่ยเราก็ได้รู้ความเป็นมาของลุงตั้งแต่สมัยก่อนยันตอนนี้นะฮะว่าลุงเขามีชีวิตเป็นยังไงคลิปนี้มีสาระนิดหน่อย
พูดเยอะ
เยอะเกินตัดดีกว่า
ไงพี่ว่ามันอร่อยไหม
เอายกมือทำไมครับ
ไม่บัง
อ๋อ
แสงแสงเข้าผมไม่ดูดิแสงเข้าผมเนี่ย
เอาเอาจริงๆพี่ว่ามันอร่อยไหม
มาพี่
จำจำ
เอาเอาจริง ๆนะครับว่าความความคิดเห็นโดยส่วนตัวนะครับว่าร้านลุงโจ๊ะๆเนี่ยผมว่านอกจากอร่อยแล้วก็เผ็ดแล้วเนี่ยราคานะครับผมผมว่าเป็นกันเองนะฮะที่สั่งมาก็เท่าไหร่ฮะ
แปดพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแปดพันเหรอวะ
อย่าไปบอกใครนะ
บ้าเลยกินแปดพัน
ลุงเขาลดให้ด้วย จริงๆโคตรใจดีอ่ะลดให้ด้วยอ่ะทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่แสนอ่ะเขาลดให้เหลือสามร้อยอ่ะ
เขาบอกว่าจีบพนักงานคนในร้านได้ด้วยนะ
ใช่เขาบอกเขาบอกว่าอะไรนะว่าอย่ารอให้เงินมาหาเราต้องวิ่งเข้าหาเงิน นั่นแหละแล้วก็วิ่งเข้าหาลุงเลยลุงมีเงิน ครับผม
ผมก็
จะ ไม่ต้องพูดปะ
<laughs> พูดเลยไอ้คุณคิดเลยเหรอ
ไม่ ไม่สำหรับผมนะสำหรับผมนะตรงๆนะคือ ถ้าเกิดคนกินเผ็ดอ่ะมันก็จะอร่อยเว้ย
อร่อยฮะแต่ผมกินไม่เผ็ดมากหรอก
อืมใช่ กิน
พวกเราต้องมี energy เยอะกว่านี้
ก็คือกินกินกินไปอ่ะ
เราต้อง
กินไปอ่ะ
กินไปแต่ง่วงฮะ
ไม่แต่พริกจริงๆ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไป ไปลองก่อน
จัดครับบอกเลยฮะ น้องๆ
สุดจัดมากวันนี้อร่อยสุดยอดโจ๊ะ
แม่
สวัสดีครับ
เก็บมาเด้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีลูกกลับไปเหรอ
บ้านแล้วครับแม่สวัสดีครับ
ใช่ครับพ่อแล้วพ่อไม่ว่างใช่ไหม
พ่อไม่ว่า
แม่ตรงนี้มองเห็นไหมเนี่ยมองเห็นปะ
มืดมืดมืด
ไม่จุด
นะ
แป๊บนึงเปิดแฟลชให้
เออเพื่อนบ้านนะครับ
อ๋อ
เป็นทีมงานนะ
แสบตาไหมแม่
จะบ้านแล้วครับแม่
ตัดให้หน่อยแม่
ไม่เป็นไรลูก
บ้านแล้วครับแม่ปิดคลิปให้หน่อยครับ
จ้า
ปิดคลิปให้หน่อยแม่ครับพูดให้คุณผู้ชมเขาดูหน่อย
ยังไงลูกเอาแบบไหนอ่ะแม่ก็พูดไม่เก่ง ที่ร้านเหรอลูก
หมาหมาเป็นไรอะ
ฝากร้านฝากร้านฝากร้านเลยแม่
ฝากร้านได้แม่
ฝากร้านแม่ฝากร้านได้
ฝากฝากร้าน
อ่าฝากร้านเลยค่ะฝากร้านน้องจอยนะลุงโจ๊ะโจ๊ะ
โจโจ้
ไม่เผ็ดไม่ขาย
ไม่เห็นไม่ขาย
นะลูกนะ
ไม่เผ็ดไม่ขาย
ขายจ้ะไลค์เยอะๆนะลูกนะ
ครับขอบคุณครับครับครับ
ขอให้เยอะจ้ะลูกนะ
ขอบคุณครับ
ผมว่า
ครับ
ผมครับแม่
ขอให้ความสนิทสมปรารถนานะลูกนะ
ครับ
ครับผม
จ้าจ้า จ้าลูก
แม่ต้อง
Goodbye see you again
เพราะผมจะแตะร้านแน่นอนครับ
เจอกันทุกคน โจ๊ะ
เป็นไงบ้างเอาเพื่อน เป็นไงบอกเลยว่านี่ นม นม นี่นมใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยอยู่ๆมาโผล่ช่องกูเฉยเลย มึงเป็นใครเนี่ย
อ้าวคิดว่าใครล่ะ
นี่นะฮะก็บอกเลยว่าแสบท้องกันไปตามๆกันโจโจมาก ไม่เลยคือลุงเขาแบบลุงเขาใจดีมากเลยนะเออเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงอะไรเลี้ยงคอหมูย่างด้วยเลี้ยงไก่ด้วยนะ
ใช่
งั้นขอบคุณมากจริงนะ
จริงๆผมก็คิดว่ามันจะราคาสูงกว่าห้าร้อยนะแต่
เออใช่จริงๆทั้งหมดเฮ้ยไม่บอกราคาแล้วกันเนาะเพราะว่า
ใช่ ใช่
มันเป็นไอเนี่ยนะครับแบบ
ผมไม่บอกราคาแล้วกันเอาเป็นว่าราคาคือลุงแกใจดีมาก
สำหรับคนอื่น เออมัน ใช่ใช่ลุงแกคือใจดีจริงๆเขาแบบเห็นว่าเป็นเด็กเนี่ยเขาก็เลยอันนี้มาว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับลุงลุงแกก็ยุ่งๆนะครับผมก็เกรงใจลุงแกเหมือนกันเวลาไปคุยอะไรกับเขาแบบเนี้ยอืม
ใช่แกเหนื่อยมาก
แกน่าจะเหนื่อยมากครับแบบว่าลูกค้าขอถ่ายรูปปุ๊บเขาก็หนึ่งอย่างหนึ่งอย่างเก่าสองอย่างเก่าอะไรเขานั่นแหละครับเขาตะโกน
ก็ตอนนี้
ตลอดเวลาที่เปิดร้านอ่ะเออก็น่าจะน่าจะเหนื่อยพอสมควรครับ
อ่า ตอนนี้ผมก็ถามว่าสามคนนี้เหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่เรามาส่งพี่สองคน
มาส่งพี่โอ้โหบอก
พี่หนึ่งกับพี่นันฮะ
บอกเลยว่าพวกเราแม่งโคตรโคตรบ้านๆอ่ะพาเขาขึ้นมอไซค์ไปร้านนู่นแล้วก็พาขึ้นมอไซค์มาส่งบ้าน
อืม อืม
แม่งเอ้ยนะครับมันมากนะครับก็ติดตามจนมีอะไรดีๆแล้วกัน นะครับ อะไรเนี่ยมึงอือ
เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยแล้วกัน
อืออาอาอืออาอาอยู่นั่นแหละอืออาอาอะไรก็ไม่รู้ นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์ช่องนี้นะ
Subscribe และแชร์ให้กับผู้ผม
พอมาครับ
เราจะขึ้นเป็นราชาแห่ง
ครับครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณพี่หนึ่งขอบคุณพี่นันมากนะครับครับในคลิปนี้ก็
ครับผม
ก็กดส้มตีไรสัตว์